รวมกันสามอย่าง มีวิญญาณ มีตัณหา มีสังขาร รวมกัน วิญญาณคือตัวที่เราเพ่งไป ตาที่เราวิตกวิตกนั่นแหละ คำว่าวิตกนั่นแหละคือวิญญาณมันไป คำว่าวิตก หรือความคิด ความคิดแรกที่มันพุ่งไป วิญญาณเนี่ย ความคิดแรกมันพุ่งไปตรงไหน ไอ้ตัวสังขารน่ะเป็นตัวพาไป มันพุ่งไปได้ตัวสังขารพาไป สังขารแต่ว่าเจตนา หรือตัวดำริ หรือว่าตัววิตก ตัวพาไป วิตกพุ่งไปหา รูปหาเวทนาหาสัญญาสังขารหาวิญญาณ หารูปหาเสียงหากลิ่นหารส หาตาหูจมูกลิ้นกายใจ มันเพ่งไปตรงไหน วิญญาณตัวนี้พุ่งไปตรงไหน กับตัณหากับ เจตนาคือสังขาร เจตนาพาวิญญาณไป ใจมันพาไปตรงไหนนั่นแหละไปมีเจตนากำกับอยู่ ตัวกรรมมันกำกับอยู่ตรงนั้น จะให้มันไปตรงไหนล่ะวิญญาณ ถ้าไปด้วยอำนาจของเจตนา ไปด้วยอำนาจของกรรม ประกอบด้วยตัณหา ตัณหาคือพอใจ เมื่อไปแล้วพอใจในสิ่งนั้น พอใจไม่พอใจในสิ่ง ก็การเกิดของขันธ์ห้าก็สมบูรณ์แบบเกิดเลย เกิดเป็นขันธ์ห้าขึ้นมาเลย เป็นรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ เพ่งไปดูที่ผม เพ่งไปดูที่ลมหายใจเข้าออก ลมก็เป็นรูปขันธ์ ผู้รู้ลมก็เป็นวิญญาณขันธ์ ปรุงแต่งลมให้หยาบให้ละเอียด ให้สั้นให้ยาวเป็นสังขารขันธ์ เวทนาที่เกิดขึ้น สุขทุกข์ที่เกิดขึ้น เพราะดูลมหายใจเข้าออก เป็นเวทนาขันธ์ จำลมได้สัญญาขันธ์ เพ่งไปที่ผม ผมเป็นรูปขันธ์ ผู้ที่เพ่งไปน่ะ เรียกว่า วิญญาณขันธ์ ตั้งใจเพ่งไปก็เป็นสังขารขันธ์ สังขารต้น แล้วมีสังขารตาม สังขารต้นและวิญญาณต้น วิญญาณกรรม สังขารกรรม ไปกับสังขารกลายเป็นสังขารกรรม กลายเป็นวิญญาณกรรม กลายเป็นตัณหากรรม ตัณหาคือความอยากที่จะเพ่งไปตรงนั้น ความพอใจที่จะเพ่งไปตรงนั้น มันมีต้นมีตาม และมันมีเกิดตามมา วิญญาณเกิดตามมา ก็มี สังขารเกิดตามมาก็มี ตัณหาเกิดตามมาอีกก็มี นั่นแหละ มันมีต้นมีตาม วิญญาณต้น สังขารต้น ตัณหาต้น แล้วก็ตัณหาตาม เพ่งไปหาผม ผมเป็นรูปขันธ์ วิญญาณ ก็คือวิญญาณขันธ์ผู้รู้นะผู้รู้ผมคือวิญญาณขันธ์ เพ่งไปดูผมสิเห็นเลย เห็นหรือยัง เห็นหรือยังผมนะเพ่งไป สุขทุกข์ที่เกิดขึ้นเพราะเพ่งไปที่ผมหรือว่าเฉยๆที่เพ่งไปที่ผม แต่เรียกว่าเวทนาขันธ์ จำได้ว่านี่คือผม ใครจำมันได้สัญญาขันธ์ สังขารต้นสังขารตามมาไปปรุงแต่งผมผมสั้นโพดผมยาวโพดผมงอกโพดผมดำโพดเสียแต่มันสั้นเสียแต่มันยาว การที่จะปรุงแต่งมันนั่นเลยเรียกว่าสังขารละขันธ์ตัวตามมีสังขารตามมาอีก สังขารต้นพุ่งไป สังขารตาม ก่อ สังขารต้นก่อกำเนิด สังขารตามนี่ไปไง ก็ปรุงแต่งต่ออีก เกิดแล้วก็ปรุงแต่งต่อเวทนาก็เกิดต่ออีก สุขทุกข์เกิดต่ออีกแล้ว ปรุงแต่งต่อสุขทุกข์ก็เกิดต่อ วิญญาณก็รู้ต่อไปเรื่อยรู้ต่อไปเรื่อย สัญญาก็จำเป็นชนิดใหม่ชนิดเก่าไว้เอาชนิดไป สังขารขันธ์ก็ปรุงแต่งต่อ เวทนาสัญญาสังขารวิรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ เกิดอยู่ทุกที่เลยเพ่งไปตรงไหนเห็นมันเกิดเห็นมันเกิดเห็นมันดับไหมรู้เท่าทันไหมเนี่ยรู้เท่าทันมันเกิดไหมรู้เท่าทันมันดับไหม ถ้าใครเห็นขันธ์ห้าเกิดแล้วขันธ์ห้าดับก็ระลึกชาติได้เลยสิ ถ้าไม่ใช่ระลึกชาติไม่ได้ขันธ์ห้าเกิดแล้วโอ้ดับไปแล้วขันธ์ห้าชุดนี้ มันดับไปพร้อมกันเกิดพร้อมกันก็ดับพร้อมกันขันธ์ห้าชุดนั้นเกิดดับไปแล้วขันธ์ห้าชุดใหม่วิญญาณขันธ์เกิดอีกแล้วสังขารขันธ์ส่งไปอีกแล้วส่งวิญญาณออกไปอีกแล้ว ด้วยอำนาจของตัณหาเนี่ย คืออวิชชา อวิชชาปัจจยาก็คืออวิชชาคือตัวตัณหานั่นแหละตัวโง่ตัวอยากตัวพอใจไม่พอใจ ดันสังขารส่งสังขารดันออกไปดันออกไปด้วยอำนาจของวิญญาณไปตามแล้วก็ไปเกิดเอาไปอีก เห็นไหมเห็นมันเกิดไหมเห็นมันดับไหม เห็นไหมขันธ์ห้าเกิดดับ พระพุทธเจ้าพระอรหันต์ก็มีวิญญาณตัวนั้นเจตนาไม่เจตนาก็ไปวิญญาณตัวนั้น มันก็ไปรู้ทุกเรื่อง แต่รู้แล้วปรุงแต่งต่อมันไม่มี แต่ของเราปรุงแต่งต่อได้ไหม สัญญาสังขารขันธ์ปรุงแต่งต่อจะให้เป็นอย่างนั้นไม่ให้เป็นอย่างนี้ ไปเห็นอะไรก็ตามมันปรุงแต่งต่อปรุงแต่งต่อตลอดเลยพอใจไม่พอใจเกิดเห็นแล้วพอใจเกิดตัณหาเกิดพอใจไม่พอใจเกิดแล้วก็ปรุงแต่ง สังขารก็เกิดอีกเวทนาก็เกิดซ้ำอีก สัญญาก็เกิดซ้ำอีก วิญญาณก็ผู้รู้ก็รู้ซ้ำมาอีกรู้อย่างใหม่ไปเรื่อย จะว่าปฏิจจสมุปบาทคือวงของการเกิดหมุนไปหมุนมาเกิดแล้วเกิดอีกอยู่อย่างนี้ต่อ